การตัดต่อคลิปวิดีโอจะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวนำสายตาให้กับเพื่อนๆ เพื่อชวนให้ติดตามและก็เพิ่มความน่าสนใจให้กับคลิปวิดีโอ นั่นก็คือ ฉากเขียวหรือว่า Green Screen นั่นเองครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปจัดการในส่วนของ Green Screen หรือว่าฉากเขียวนะครับ เพื่อที่เราจะเอาฉากเขียวที่เพื่อนๆทำนะครับสำหรับการกดปุ่ม subscribe หรือว่ากดปุ่มติดตามนั่นเองนะครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
ซึ่งในช่อง ABOUTBOY SANOM ก็จะมีสอนอยู่ทั้ง สอง คลิปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับทำด้วยแอปพลิเคชัน KineMaster และ CapCut นั่นเองครับ เพื่อนๆสะดวกกับแอปพลิเคชันไหนก็ไปทำฉากเขียวสำหรับปุ่มกดติดตามมาได้เลยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะให้เพื่อนๆนะครับนำฉากเขียวที่เพื่อนๆทำมาแล้วนะครับ เอามาใส่ในแอป VN Video Editor กันครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชัน VN นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกข้างล่างเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการนะครับ ติ๊กถูกเข้าไปแล้วก็กด next ได้เลยครับ คราวนี้เราก็จะได้คลิปวิดีโอของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเอาฉากเขียวที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ มาแทรกเข้าไปแล้วก็จัดการกันครับ วิธีการนะครับเพื่อนๆจะกดที่ ในส่วนของแถบนะครับ การแทรกตรงนี้หรือว่าจะกดที่รูปภาพเครื่องหมายบวกก็ได้ครับ ในตัวอย่างนี้กดเป็นรูปภาพแล้วกันนะครับ กดเข้าไป แล้วเพื่อนๆก็เลือกคลิปวิดีโอที่เป็นปุ่มติดตามที่เพื่อนๆทำมาแล้วนะครับ สมมติเป็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิกเข้าไปก็จะได้มาลักษณะที่เป็นจอสีเขียวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดการกันครับ วิธีการนะครับเพื่อนๆเลื่อนมาข้างล่างนะครับ จะมีคำว่า โครมานะครับ แต่ว่าในส่วนที่เราจะติดปากกันก็คือโครมาคีย์นั่นเองนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ เขาก็จะให้เราเลือกสีหลักนะครับ ซึ่งเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งในระหว่างที่เพื่อนๆติ๊กเลือกหรือว่าเลือกสีเขียวนะครับ มันก็จะแสดงให้เห็นเลยว่า เออ สีเขียวจะหายไปทันทีนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับสามารถที่จะปรับเพิ่มเติมได้ทีหลังนะครับ เมื่อต้องการแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องเพื่อไปดูก่อนนะครับว่าได้หรือยัง ลองเลื่อนเล่นดูก่อนนะครับอ่าสังเกตว่ายังมีสีเขียวที่เป็นขอบอยู่ เราก็จะกลับไปจัดการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไปที่โครมาเนี่ยแหละครับ แล้วก็ไปดึงนะครับ ดึงขึ้นอีกนิดนึงจนกว่าสีเขียวจะหายไปนะครับ เมื่อเพื่อนๆเห็นว่าสีเขียวนะครับที่อยู่ในฉากหายไป นั่นก็โอเคแล้วเนาะ เพื่อนๆกดที่เครื่องหมายถูกต้องได้เลยครับ เราก็สามารถที่จะย้ายนะครับ ปุ่มให้ไปอยู่ในตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ เดี๋ยวลองกดเล่นจุดนี้เลยนะครับ ต่อวิดีโอด้วยมือถือกับแอป VN Video Editor จะเพิ่มภาพ เพิ่มคลิปวิดีโอ เพิ่มไฟล์ พี เอ็น จี ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปวิดีโอนี้ครับ อ่าก็ประมาณนี้นั่นเองครับ ยากไหมครับเพื่อนๆ เป็นการใส่โครมาคีย์ที่ง่ายเหลือเกินนะครับ ไม่ต้องปรับค่าอะไรเยอะนะครับ มันจะมีผลง่ายสำหรับคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆไปทำกับฉากสีเขียวที่เป็นสีเขียวสดๆนะครับ หรือง่ายๆ คือพยายามทำให้วัตถุมันต่างจากสีเขียว ถามว่าถ้าไม่ใช่สีเขียวจะได้หรือเปล่า มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสีที่เพื่อนๆเลือกเป็นสีอะไร และสีที่ไม่ใช่สีที่ถูกเลือกจะแสดงผลออกมานะครับ เราก็สามารถตั้งค่าในส่วนนี้ได้เลยเนาะ เมื่อทำคลิปเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆอยากจะส่งออกก็เหมือนเดิมเลยนะครับ มุมบนขวาคำว่า export นะครับ ในจุดนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยนะครับว่าอยากจะได้ความละเอียดเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับความสามารถของมือถือเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมก็เลือกให้สุดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด export ไปได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการใส่ฉากเขียวนะครับ หรือว่า green screen ลงไปในคลิปวิดีโอของเพื่อนๆนะครับ ต้องบอกว่าการทำลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ดึงจุดสนใจหรือว่าดึงผู้ติดตามเข้ามาในช่อง YouTube ของเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังทำเพจ Facebook ก็จะชวนให้ติดตามได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าทำได้หรือไม่ได้นั่นเองนะครับ ที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้อย่าลืมกด ติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ เราจะได้เจอกันบ่อยๆ แล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ